Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วย วันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคย เอาละฮะวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาเฉลยคำตอบนะฮะ ในสัปดาห์ที่สี่นะฮะเพื่อที่จะรับของรางวัลของแรกของฟรีมากมายจาก จี เอ็ม นะฮะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย มาเดี๋ยวพี่จะไปเฉลยคำตอบแบบถูกทุกข้อเลยนะฮะในสัปดาห์ที่สี่ โอเคนะครับเราไปที่หน้าประกาศนะฮะแล้วก็กดจิ้มเข้าไป ในหน้าคำถามนะฮะ โอเคจิ้มไป โอเคนะฮะคำถามแรกของเราเลยนะฮะในวันนี้นะฮะ จากการแข่งขัน Day เก้านะทีมใดที่แบบว่าชนะแชมป์ไปเลยนะที่หนึ่งนะฮะไปครองนั่นเองนะฮะ Team of the Day นะฮะไปครองก็เป็นทีม อี เอ็กซ์ พี แน่นอน อี เอ็กซ์ พี eSport นะฮะ ให้จิ้มเข้าไปเลยนะฮะคำถามที่สี่นะฮะ โอเคครับน้องๆคำถามที่สองเลยนะฮะ จากการแข่งขัน Day สิบทีมทีมอะไรไม่รู้นะฮะเก็บ เก็บคะแนนนะคิวไปได้ทั้งหมด กี่คิวนะฮะ ก็พี่ไปดูมานะฮะจาก ในช่องของ Garena Free Fire จากการแข่งขันนะฮะก็ชนะไปได้ทั้งหมดก็คือได้คิวไปทั้งหมดก็คือสามสิบหกคิวนะฮะ โอเคสามสิบหกคิวนะฮะจิ้มเข้าไป ถูกต้องนะครับเรียบร้อยนะครับน้องๆตอนนี้นะฮะพี่มีคะแนนอยู่ สะสมก็คือแปดคะแนนนะฮะก็ขาดอีกสองคะแนนนะฮะเราก็จะได้ชุดแรกเซตถาวรนะฮะจากคำถามนี้นะฮะในสัปดาห์ที่ สี่นะฮะสัปดาห์ที่ห้าน่าจะได้นะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะรอติดตามคำถามคำตอบในสัปดาห์ที่ห้านะฮะเร็วๆนี้นะฮะก็ที่ช่อง PDAVETV นะฮะ